มากันหลายคันอยู่นะ ผมจะเข้าป่าตรงนี้เลย ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาดูหน่วย CCO กันนะครับผมโอ้โหมีหลายคนส่งมาให้ในแฟนเพจนะครับผมจริงๆแล้วช่องนี้นี่บอกเลยว่าถ้าเกิดมีภาพปฏิบัติเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าดูมากๆเลยนะครับผมนะเราจะเห็นศพค่อนข้างบ่อยนะที่ออกมาจากช่องนี้นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูทั้ง2คลิปเลยแล้วกันนะครับผมนะมีคลิป2นาทีกับ3นาทีนะครับผมนะก็ไม่ได้นานมากนะผมนะชื่อคลิปแรกนะเขาบอกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะบุกถล่มทำลายฐานที่มั่นของศัตรูนะผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ก่อนนะส่วนใต้ล่างคำอธิบายนะเดี๋ยวผมอ่านให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับผม เขาบอกว่านักรบจากศูนย์ปฏิบัติการทางทะเลที่ 73 นะครับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ CCO เนี่ยได้ปฏิบัติการพิเศษในแนวรบทางตอนเหนือของสโลโบชานะครับผมหลังจากแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่กำหนดหน่วยปฏิบัติการจากศูนย์ที่ 73 เนี่ยก็ทำการกวาดล้างนะครับผมศัตรูในพื้นที่นะโดยรอบ แบบเรียบร้อยแล้วนะผมจากนั้นท่ามกลางการยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่และโดรนของข้าศึกนะพวกเราได้นำหน่วยทหารราบเข้ายึดคืนพื้นที่ศัตรูเคยยึดครองมาเป็นเวลานานได้สำเร็จนะผม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการจากศูนย์ 73 ยังสามารถยึดโทรศัพท์มือถือจากทหารรัสเซียที่ถูกสังหารได้อีกด้วยนะผมซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ฝ่ายศัตรูเป็นคนบันทึกไว้เองนะแสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจเกี่ยวกับการขาดแคลนเสบียงนะผม ขาดการหมุนเวียนกำลังพลนะผมและปัญหาอื่นนะซึ่งบางส่วนของคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกรวบรวมไว้ในวิดีโอนี้นะครับที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยนะผม ขั้นตอนสุดท้ายของการกวาดล้างศัตรูนั้นเกิดขึ้นหลังจากมีการเตรียมการอย่างละเอียดนะโดยผู้ควบคุมโดรนโจมตีจากศูนย์ที่ 73 นะผม ได้ร่วมมือกับหน่วยโดรนและหน่วยปืนใหญ่ใกล้เคียงนะทำลายแนวต้านของศัตรูอย่างเป็นระบบนะ และขัดขวางไม่ให้ข้าศึกส่งกระสุนเสบียงหรือกำลังเสริมเข้ามาได้นะผม ศัตรูที่หมดแรงและไร้ขวัญกำลังใจพยายามที่จะหลบหนีและนำศพเพื่อนทหารของตนเองนะที่ล้มตายมาหลายวันออกจากพื้นที่แต่จากที่เห็นในวิดีโอนี้นะ ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลวเก็บไว้ในถุงบ้างวางกองรวมกันบ้างนะหรือกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ป่ารกทึบนะเป็นหลักฐานยืนยันถึงความพ่ายแพ้ของพวกเขานะผมนะ โอ้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนเราอยู่เหนือขีดจำกัดเสมอนะผมนะโอ้ นี่มันเป็นอะไรที่ อ่านดูแล้วก็ตกใจนะผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม เนื้อหานะครับมีความรุนแรงนะผมใครที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะห้ามดูคลิปนี้เด็ดขาดนะผมก็ไปดูช่องอื่นก่อนนะผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมตั้งเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ไว้18 ปีด้วยนะครับ
Просто всю банку сгущенки разобрал я к ебени. Что просто облизать сгущенку. Вот насколько хочется здесь кушать. А так все будет хорошо.
Пизду, заебался я уже на второй месяц, блядь. Когда нас откатит нахуй уже, ебаный в рот, блядь. Пиздец нахуй.
A few moments later.
หน่วยรบพิเศษ CCO ครับผม บุกยึดคืนตำแหน่งของศัตรูครับ ถึงแล้ว มากันหลายคันอยู่นะ ผมจะเข้าป่าตรงนี้เลย มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นแล้วครับ ข้างหน้า เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนร้องมาเมื่อกี้ หน่วยนี้แต่แม่งของจริงบอกเลยนะ ชอบแบบซุ่มโจมตีครับทหารพรางตัวเก่ง ทำงานยากๆในพื้นที่สำคัญต่างๆนะ บางศพเมื่อกี้แม่งเหลือแต่โครงกระดูกเลยนะ เหี้ย นี่น่าจะเป็นไตเติ้ลหรือเปล่า
Отак от ми воюємо, нахуй.
เราจะสู้กันอย่างดุเดือด
Як не з дронами, то з мінометами.
มันไม่เหมือนกับโดรนแต่มันเหมือนกับปืนคก นี่ในคลิปในสงคราม ที่โหดร้ายมากๆนะครับอีกหนึ่งคลิปนะ
Два, три, чотири.
ศพข้างหน้ามีอยู่ทั้งหมด4ศพนะครับที่อยู่ข้างหน้านะ ย่อยสลายไปหมดแล้วนะ เขาบอกว่าทหารรัสเซียเนี่ยกองเพื่อนเขาไว้นะเป็นกระจุกกระจุกนะแล้วก็ ค้นออกไปไม่ได้ครับผม นี่มันอะไรวะเนี่ย
Сделано с любовью.
ทำด้วยความรัก
І жмур нажиками.
เอ้ย
Прусов Николай Валерьевич, 9 мая 86 год.
Великий Новгород, на.
เอกสารสำคัญครับของทหารคนที่เสียชีวิตนะครับ
Молодец. Мне два раза повторять не надо.
ฉันไม่จำเป็นต้องให้
Мне с первого раза хватит.
บอก 2 ครั้ง
Это понятно.
นี่คือคลิปวิดีโอที่ เขามาให้พวกเราดู บางส่วนนะผมนะ คือจริงๆแล้วช่องนี้เขาจะไม่ได้แบบทำเป็นคลิปยาวๆนะเขาจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะผมนะก็ด้วยความปลอดภัยของทหารของเขาด้วยนะผมแล้วก็ตำแหน่งที่สำคัญที่เขาประจำอยู่ด้วยนะผมนะ จากในคลิปนี้ก็เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงเลยนะมีศพที่เราเห็นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะผมนะ ก็นี่คือหน่วยรบพิเศษนะเขาเรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษในการของยูเครนนะผม ก็อันนี้คือคลิปแรกนะส่วนคลิปที่2นะผมชื่อคลิปเนี่ยเขาบอกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ CCO นะเข้าประชิดและบทขยี้กองพลนะฮะ ระดับเอลิทเอลินเนี่ยครับของรัสเซียนะผมนะ ส่วนใต้ล่างคำอธิบายเดี๋ยวจะอ่านให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะผมวิดีโอการปฏิบัติการภารกิจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของหน่วยที่1จากศูนย์ที่144นะของกองกำลังพิเศษของยูเครน CCO นะในแนวรบ ทางตอนเหนือของสโลโบชานะผมหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ล้อมเข้าประชิดตำแหน่งของศัตรูอย่างเงียบๆนะพวกเขาเริ่มการโจมตีโดยตรงด้วยการยิงนัดเดียวนะผมอย่างแม่นยำนะสังหารนาวิทโยธินรัสเซียได้ทันทีนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปนี้กันด้วยนะผม หลังจากนั้นพวกเขาได้ทำการประเมินสถานการณ์ตามหลัก SLLS นะฮะหยุดฟังมองแล้วก็ดมนะผม จากนั้นจึงดำเนินการกวาดล้างต่อไปในพื้นที่ซึ่งมีทหารรัสเซียที่ถูกเรียกว่าระดับเอลิทนะผมนั้นอยู่ในสภาพสับสนไม่รู้ทิศทางนะพวกเขาสังหารทหารศัตรูเพิ่มอีก2นายนะผม สุดท้ายหน่วยรบพิเศษยูเครนได้ล้อมที่ซ่อนนะของนาวิทโยธินนะของรัสเซียนะคนสุดท้ายได้สำเร็จนะและบังคับให้เขายอมจำนนนะผมนี่คือผลจากภารกิจพิเศษนี้นะฮะหน่วยรบพิเศษของยูเครนกำจัดนาวิทโยธินรัสเซียจากกองพลนาวิทโยธินที่810ได้3นายนะผมและจับเป็นเฉลยได้อีก1นายนะผมนะโอ้โห คลิปนี้เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ เราต้องไปดูกันแล้วแหละนะครับผมนะป่ะคลิปที่2นะครับผม
Победа будет за нами. Плавал, ребятки, на.
กำจัดนาวิทโยธินของรัสเซียครับผม
Цей, волокні на кулісі,
<coughs> เป็นหน่วยเดิมแหละที่เราดูไปก่อนหน้านี้แหละครับ
Рух, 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 рух. А отут в укритті і зупиніться. Прийом. Подивися, ходи сюди. На 2 часа ствол настав і тримай в разі чогось. Вліво, підер лізе рачки.
มาที่ 2 ชั่วโมงแล้วมาชิดซ้ายนะเพื่อ เกิดเหตุฉุกเฉินนะผม
Підер лізе рачки. Тому, от.
นี่เป็นมีทหารหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มองดีๆเราก็ไม่เห็นเลยนะทุกคน เขาพรางตัวอยู่นะ มันจะแบบว่ากลมกลืนกับพวก บรรยากาศรอบข้างหมดเลยนะ
Ти бачиш?
แทบจะไม่รู้เลยนะ เหมือนทหารรัสเซียที่ชอบไปยิงรถทหารของยูเครนนะเขาก็จะพรางตัวประมาณนี้นะ ดูดิ
Во сколько?
นี่มันอะไรวะเนี่ย
Ты с какой части?
อ๋อเนี่ยมีคนอยู่ข้างใน คุณอยู่กับใคร อยู่คนเดียว ออกมา
Четко 200?
คานออก มา
Все, сиди, держи его на контроле.
รอดคนหนึ่งนะครับผม
Сколько вас тут было?
มีกี่คนที่นี่ พวกเขามีอยู่4คน อ๋อ
Победа будет за нами. Ребятки, на. Підер раз. Він свіжий.
ในใต้ล่างคำอธิบาย เขาบอกว่าสังหารไป4นะครับ
Підер два. Він свіжий.
นี่มันอะไรวะเนี่ย
Мужчина як контроль, йду зафіксувати третього підера.
เนื่องจากควบคุมบันทึกนะ
Свіжий.
เขาเปิดดูกล้องของทหาร คนที่เขาเสียชีวิตแล้วบอกว่ามีการบ่นกันด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่ น่าสนใจดีนะในรูปแบบการปฏิบัติการทางทหารของหน่วยนี้นะผมนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆคงอยากจะรู้นะว่าหน่วย CCO เนี่ยนะครับเป็นหน่วยอะไรนะผมนะเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะแบบคร่าวๆอีกสักครั้งหนึ่งนะผมนะหน่วย CCO เนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษนะผมนะ ของกองทัพยูเครนนะที่มีภารกิจในการดำเนินการปฏิบัติการพิเศษ ทั้งในและนอกประเทศนะผมเช่นปฏิบัติการจู่โจมนะลาดตระเวนแล้วก็กวาดล้างเป้าหมายนะผม โดยเฉพาะการปฏิบัติการไซเบอร์นะและก็ทางจิตวิทยานะผมนะก่อตั้งกองทัพ 2016 นะฮะแล้วก็วิกฤตในไครเมียสงครามดอนบาสนะเพื่อพัฒนารับมือภัยคุกคามแบบไม่สนมาตรการของรัสเซียนะผมนะ ก็คล้ายๆแบบเป็นหน่วยต้องห้ามของ คล้ายๆอาซอฟไปแหละนะผมนะ แต่หน่วยนี้ก็ ปฏิบัติการลับอยู่ที่ยูเครนนะครับผม
Во сколько?
Я один тут.
Ты с какой части?
810-я.
Выходи! Четко 200.
หน้าที่หลักของหน่วยนี้คือปฏิบัติการ พิเศษนะการต่อต้านก่อการร้ายนะผมแล้วก็การแทรกซึม
Все, сиди, держи его на контроле. Сколько вас тут было?
Было четверо.
ลึกและลาดตระเวนระยะไกลนะผมการช่วยเหลือตัวประกันนะผม และก็ปฏิบัติการ จิตวิทยานะ ผม
Победа будет за нами.
สงครามไซเบอร์นะแล้วก็การ สนับสนุนและฝึกกำลังท้องถิ่นนะผม
Підер раз. Він свіжий. Підер два.
นี่มันอะไรวะเนี่ยนะผม
Він свіжий.
Мужчини контролю, йду зафіксувати третього підера.
โหดจริงนะครับ หลายช่องเขา
Свіжий.
พยายามไม่ถ่ายศพให้เราดูนะ
Прийняв, плюс-плюс. Продовжуй рух.
แต่ช่องเนี้ย เขาพยายามที่จะถ่าย ศพมาให้เราดูนะหลากหลายคลิปนะผมนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอของทหารนะคือสัปดาห์หนึ่งจะลงประมาณสักคลิป2คลิปนะ ก็อันนี้เป็นช่อง Official ช่องหลักของเขานะผมว่าคิดว่าในกลุ่ม Telegram น่าจะเดือดกว่านี้นะผม ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะผมก็สามารถคลิกเข้าไปดูในกลุ่ม Telegram ของเขาได้เองเลยนะผมนะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ